โอเคครับ เมื่อกี้เราพักเบรกกันไปด้วยนะนะครับ เราพักเบรกกันไปนะครับ นั้นเราก็จะมาดูต่อครับในคลิปที่สองครับ คือปัจจัยนะในเรื่องของการลำเลียงน้ำนะแบบที่มีความจำเป็นและมีความสำคัญกับพืชมากๆเลยก็คือเรื่องของแรงดึงจากการคายน้ำครับ แรงดึงนี้โคตรมีประโยชน์เลยครูขอใช้คำนี้ครับก็คือว่ามันสามารถที่จะดูดน้ำเนี่ยหรือลำเลียงน้ำเนี่ยจากรากขึ้นไปหาปลายยอดที่มีความสูงมากๆได้ ไม่ว่าจะสูง สิบ เมตรนะสูง สิบห้า เมตร หรือสูงมากกว่า สิบ เมตรขึ้นไปเนี่ย น้ำสามารถลำเลียงแบบไม่ขาดสายเลยครับขึ้นไปหาที่ปลายยอดได้ เพราะมันมีแรงดึงนั่นเองนะนั้นแรงดึงเห็นไหมครับคลิปก่อนหน้านี้เป็นแรงดันเห็นไหมตอนนี้มีแรงดึงจากการคายน้ำนะครับ ซึ่งตัวของแรงดึงนี้จะเกิดขึ้นเมื่อหนึ่งปากใบเปิดครับพอปากใบเปิดหลักๆหน้าที่หลักของปากใบคือการเปิดเพื่อแลกเปลี่ยนแก๊สนะทำให้พืชเนี่ยมันมีการ แลกเปลี่ยนแก๊สคือการหายใจอ่ะพูดง่ายๆนะครับมีการเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปในการสังเคราะห์แสงนะมีการปลดปล่อยออกมาเป็นแก๊สออกซิเจนแต่ผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นจากการเปิดปากใบคือพืชเขามีการคายน้ำครับนะครับนั้นการคายน้ำถือว่าเป็นผลพลอยได้ที่เกิดจากการเปิดปากใบเพราะการเปิดปากใบหน้าที่หลักจริงๆคือการแลกเปลี่ยนแก๊สคือการหายใจนะครับ พอมันคายน้ำออกไปมันจึงดึงเอาน้ำส่วนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยขึ้นมาแทนที่เห็นไหมน้ำออกไปก็ดึงน้ำส่วนใกล้ๆขึ้นมาแทนที่และดึงขึ้นมาแทนที่และดึงขึ้นมาแทนที่เห็นไหมครับนั้นมันจะลำเลียงอย่างเงี้ยแบบต่อเนื่องเลยนะจึงทำให้น้ำไม่ขาดสายครับนั้นแรงดึงจากการคายน้ำนี้จึงโคตรมีประโยชน์ในเรื่องของการลำเลียงน้ำจากรากขึ้นไปหาปลายยอดที่มีความสูงได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเราไปดูหัวข้อสุดท้ายคือเรื่องของธาตุอาหารพืช นะครับตัวของธาตุอาหารเนี้ยเราจะแบ่งออกเป็นสองเป็นสามประเด็นเนาะหนึ่งคืออาหารหลักอาหารรองและอาหารเสริมอาหารหลักครูอยากให้เรารู้จักตัวของธาตุ เอ็น พี เค นะครับ N คือไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส แล้วก็ K คือโพแทสเซียมนะครับส่วนอื่นๆคือธาตุอาหารรองครูไม่เน้นอะไรมากมายนะครับโอเคนะครับนั้นหนูรู้นะว่าธาตุอาหารหลักอาหารรองเป็นยังไงนะครับธาตุอาหารหลักอาหารรองครับเป็นธาตุอาหารที่พืชเนี่ยต้องการเป็นปริมาณมากนะต้องการเป็นปริมาณมากนะครับโอเคนะครับส่วนอาหารเสริมก็ต้องการเพียงแค่ปริมาณเล็กน้อยนั่นเองนะครับทีนี้นะครับอาการแสดงอาการขาดเป็นยังไงหนูครูฝากไปดูหนังสือครับในหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดครับเราจะไปดูกันครับว่าธาตุอาหารแต่ละตัวเนี้ยมันเวลามันมีความสำคัญยังไงถ้าขาดแล้วจะเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้ครูจะเน้นให้เราสามตัวคือ N P แล้วก็ K นะครับเรามาดูธาตุตัวแรกครับนะครับธาตุไนโตรเจนก่อนเลยนะครับ ธาตุตัวนี้มีประโยชน์คือนะครับอ่ะหนูต้องรู้นะเพราะว่าครูจะเชื่อมโยงไปหาเรื่องของปุ๋ยนะครับประโยชน์คือเอาไปเน้นการเจริญเติบโต เน้นการเจริญเติบโตของใบและลำต้นนะครับเน้นการเจริญเติบโตของใบและลำต้นเพราะมันเป็นหนึ่งหรือว่าเป็นหนึ่งในโครงสร้างหรือบอกว่าเป็น องค์ประกอบหนึ่งของคลอโรฟิลครับ เขียวนั้นมันจะทำให้ใบเนี่ยเขียวมากๆเลยแล้วก็พอใบสังเคราะห์แสงได้มากพืชก็เติบโตที่ใบลำต้นได้ดีขึ้นนะครับต่อไปแต่ถ้ามันขาดอ้าวก็เมื่อกี้บอกว่ามันเป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลถ้ามันขาดครับใบก็เหลืองครับนะครับแค่นี้เองนะใบก็จะเหลืองครับและเหลืองเนี่ยเหลืองทั้งใบเลยโอเคนะครับเหลืองทั้งใบเลยถ้าใบเหลืองทั้งใบครับและเน้นนะครับว่ามันจะเกิดกับใบแก่ใบแก่คือใบที่มีอายุมากนะใบแก่คือใบที่มีอายุมากนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปนิดนึงครับถ้านักเรียนเนี่ยใส่ปุ๋ยไนโตรเจนมากเกินไปนะถ้าเราเนี่ยปลูกพืชแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยไนโตรเจนมากเกินไปมันก็จะทำให้ นะครับ ใบเนี่ยมันมันเขียวมากใบเขียวมากเกินไปก็ไม่ดีครับเพราะว่าถ้าเกิดใบแตกมากปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มีตำแหน่งให้ ก้านดอกมันแตกออกมาหรือดอกออกมานั้นพอมีใบมากปุ๊บมันจะไม่ค่อยออกดอกออกผลครับเขาเรียกพวกนี้ว่าบ้าใบนั้นถ้าให้ธาตุเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับเยอะเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับประมาณนี้ โอเคไหม นะครับอ่ะคุณครูไปต่อนะ ทีนี้ครับเราไปดูตัวที่สองนะครับก็คือ นะก็คือตัวของ P นะ เอ็น พี เค นะครับ ไปดูตัว P กันบ้างนะตัว P เป็นยังไงนะครับ ตัว P เนี่ยนะครับมีประโยชน์คือนะครับเอาไปเร่งการออกดอก นะ เร่งการติดดอก นะเร่งการติดดอกนะครับ เร่งการติดดอกติดผล นะครับโอเคนะครับ ซึ่งถ้ามันขาดแน่นอนครับมันก็จะออกดอกช้าครับออกดอกช้าออกดอกช้าหรือบอกว่าทำให้จำนวนดอกลดลง จำนวนดอกลดลง นะครับถ้าออกดอกช้าจำนวนดอกลดลงนั่นก็หมายความว่าผลที่เราต้องการมันก็จะได้น้อยนั่นเองทีนี้นะครับพอดูอาการที่ขาดครับเลยครับใบจะเป็นยังไงเนี่ยเห็นไหมใบจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงหรือสีน้ำตาลนะครับนี่คืออาการของการขาดธาตุฟอสฟอรัสนะครับ โอเคเนาะ อ่ะนักเรียนดูดีนะเพราะว่าเดี๋ยวครูจะเชื่อมโยงไปหาเรื่องของการทำการใช้ปุ๋ยในการดูแลพืชนะลูกเนาะนะครับตัว เอ็น พี เค เนี่ยข้อสอบออกเลยแหละนะครับครูเดาเลยว่าเรื่องออกแน่นอนนะครับ ต่อไปตัวโพแทสเซียมครับโพแทสเซียมเนี่ยมีประโยชน์คือมันจะไปช่วยในการเปิดปากใบ นะช่วย เร่ง การเปิด ปากใบ นะไปช่วยเร่งการเปิดปากใบนั่นแปลว่าถ้าพืชปากใบเปิดดีมันก็แลกเปลี่ยนแก๊สดีครับมันก็จะไปกระตุ้นการสังเคราะห์ด้วยแสงครับ มันก็จะไปกระตุ้นการสังเคราะห์ด้วยแสงพอมันสังเคราะห์แสงมากมันก็จะได้น้ำตาลมากขึ้นอ่ะดีขึ้น นะครับมันก็จะได้น้ำตาล มากขึ้น น้ำตาลมากขึ้น น้ำตาลมากขึ้นนี้ก็จะไปสะสมที่ผล นะครับทำให้ผลเนี่ยมีรสชาติดีนะครับโอเคนะผลรสชาติดีนะครับแต่ถ้าขาด นะถ้าขาดนะครับดอกก็จะร่วง ดอกร่วงก็ไม่ติดผลนั่นเองนะครับประมาณนี้อันนี้ครูเขียนว่ากระตุ้นบวกคือกระตุ้นการสังเคราะห์ด้วยแสงดีขึ้นสังเคราะห์แสงดีขึ้นมากขึ้นน้ำตาลก็ได้มากขึ้นนะครับแค่นี้เองนะครับประมาณนี้เนาะอ่ะนี่คือ เอ็น พี เค นะครับธาตุที่ครูต้องธาตุที่ครูเน้นให้สามตัวนะครับ สรุปก็คือถ้าเราต้องการปลูกพืชนั่นเลยครับถ้าเราต้องการปลูกพืชโดยเน้นการกินใบและลำต้นเราก็จะไปใส่ปุ๋ยเคมีครับที่เป็นธาตุไนโตรเจนเนี่ยเยอะๆหน่อยโอเคปะเพราะว่ามันไปเร่งการเติบโตของใบและลำต้นให้มันโตดีขึ้นเช่นพวกคะน้าอะไรเงี้ยหรือใบยาสูบอะไรเงี้ยเนาะนะครับ แต่ถ้าเราต้องการปลูกไม้ดอก นะหรือไม้ผลเช่นพวกส้มอะไรเงี้ยนะครับองุ่นอะไรเงี้ยหรือปลูกกุหลาบเงี้ยเราก็ต้องลดการใช้ไนโตรเจนนะครับเพราะว่าออกใบมากไม่ดีนะครับเน้นใบมากไม่ดีครับเราอาจจะเน้นนิดหน่อยนะครับให้มันสังเคราะห์แสงให้ดีครับ ให้มันมีการสร้างใบเยอะขึ้นนะอะไรเงี้ยแต่ว่าให้มากไม่ดีนะครับแต่เราจะไปเน้นตัวของ P เพื่อให้มันออกดอกมากขึ้นติดผลดีขึ้นพอมี P ปุ๊บเราต้องใส่ K ตามครับเพราะว่ามันจะทำให้ใบที่มีอยู่เนี่ยไปเปิดปากใบและสังเคราะห์แสงเอาน้ำตาลไปเก็บที่ผลผลมันก็จะอร่อย สรุปก็คือใบ ดอกผลครับ โอเคไหม นะฮะประมาณนี้นะครับโอเคนะเดี๋ยวต่อไปครับเราไปดูการแก้ปัญหา นะของพืชเมื่อพืชมีการขาดธาตุอาหารนะครับเราจะให้รู้จักปุ๋ยอยู่สามตัวด้วยกันหนึ่งก็คือปุ๋ยเคมีปุ๋ยเคมีหรือเรียกว่าปุ๋ยสังเคราะห์ครับเลยครับมีธาตุอาหารหลักๆสามตัวตอบดังๆชัดๆก็คือ เยี่ยมครับ N P K ครับ N P K อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าตัว N เนี่ยมันไปเร่งการเจริญเติบโต นะเร่งการเติบโตของ ลำต้น แล้วก็ใบนะครับส่วน P ไปควบคุม การออกดอก ติดผล นะครับ K นะไปกระตุ้นการเปิดปากใบ ให้พืชมีการสังเคราะห์แสงมากขึ้นนะครับนั้นนี่คือธาตุอาหารหลักแล้วนะครับเราไปดูตัวของปุ๋ยเคมีครับดูดีนะนะครับดูดีนะว่าข้อสอบน่าจะออกแหละตัวนี้นะครับ สูตรปุ๋ยมีผลครับหมายความว่า สิบหก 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 หมายความว่ามีธาตุไนโตรเจน สิบหกเปอร์เซ็นต์ มีธาตุฟอสฟอรัสตัว P สิบหกเปอร์เซ็นต์ มีธาตุโพแทสเซียม สิบหกเปอร์เซ็นต์ รวมเป็นเท่าไหร่วะเนี่ย สี่สิบแปดป่ะนะครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับอีก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับจะเป็นธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมอื่นๆโอเคไหม นะซึ่งเขาไม่ให้เน้นอะไรมากมายโอเคว่าเขาเน้นตัวนี้เป็นหลักเลยเยอะกว่าเยอะอย่างอื่นเยอะที่สุดนะครับโอเคนะครับแสดงว่าเราใช้ปุ๋ยสูตรนี้เรากำลังเร่งการเติบโตของใบลำต้นดอกแล้วก็การเปิดปากใบเพื่อให้มีการสร้างน้ำตาลมากๆนั่นเอง แต่ถ้านักเรียนครับปลูกพืชกินใบครับเห็นไหมเราก็จะใส่แค่ สี่หกศูนย์ศูนย์ หมายความว่าปุ๋ยกระสอบนี้ มีธาตุไนโตรเจน สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับธาตุ P ศูนย์ ธาตุ K ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอีก ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นธาตุอาหารเสริมและธาตุอาหารรอง แสดงว่าตอนนี้ปุ๋ยสูตรนี้ครับเขาเรียกว่าปุ๋ยยูเรียนะเห็นไหมครับเพราะว่ามันมีธาตุไนโตรเจนเยอะ มากๆนะครับเร่งการออกเอ้ยเร่งการติดใบเร่งการเติบโตของใบและลำต้นคะน้าเอ่ยใบยาสูบเอ่ยข้าวในช่วงแรกๆที่ต้องการให้มันเติบโตของใบและลำต้นให้ดีๆขึ้น นะครับประมาณนี้ครับ โอเคนะครับเข้าใจเนาะ อ่ะนี่คือตัวอย่างของปุ๋ยนะครับตาไข่มุกนะฮะไม่ต้องจำยี่ห้อนะไม่มีอะไรนะครับอ่ะผ่านไปนะครับต่อไปเราไปดูปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์ครับนะครับเนื้อหาจะอยู่ที่หน้าหนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าหกแล้วก็ถึงสองร้อยสองเนาะนะครับปุ๋ยอินทรีย์คือปุ๋ยคอกครับปุ๋ยหมักและปุ๋ยพืชสดครับข้อดีคือมันช่วยในการระบายน้ำครับแล้วก็อากาศถ่ายเทดีครับแต่ธาตุอาหารเนี่ยมันอาจจะไม่สู้ตัวของปุ๋ยเคมีมากนักข้อดีของปุ๋ยเคมีเมื่อกี้ก็คือว่าเราเนี่ยสามารถไม่ใช่เราดิพืชเนี่ยสามารถดูดซึมไปใช้งานได้ทันที นี่คือข้อดีนะข้อดีคือพืชเนี่ยสามารถดูดซึมแล้วเอาไปใช้งานได้ทันทีแต่ข้อเสียคือถ้าใช้บ่อยๆ ดินจะเสื่อมสภาพ นะครับรู้เนาะนะครับนะนะครับมันก็จะเสื่อมสภาพนะครับมันก็ไม่โอเคถ้าใช้ปุ๋ยเคมีมากเกินไปนะนั้นเราควรสลับกับปุ๋ยอินทรีย์ด้วยก็คือปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักพวกนี้ครับมันจะไปช่วยให้น้ำเนี่ยระบายดีอากาศถ่ายเทดีครับรากก็ดูดซึมน้ำกับ แร่ธาตุได้ดีขึ้นเนาะอันนี้คือปุ๋ยอินทรีย์ครับและปุ๋ยชีวภาพครับคือข้อที่สามครับก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตชีวะคือชีวิตนะเราก็จะใช้พวกแบคทีเรียที่สามารถตรึงไนโตรเจนจากอากาศลงสู่ดินได้ยกตัวอย่างเช่นแบคทีเรียที่มีชื่อว่าไรโซเบียมที่ปมรากถั่วนะครับแบคทีเรียตัวนี้จะมีความสามารถไปตรึงธาตุไนโตรเจนจากอากาศเนี่ยลงสู่ดินแล้วพืชก็สามารถที่จะดูดซึมไนโตรเจนเนี่ยไปใช้ในการเจริญเติบโตได้นั่นเองนะครับและนี่คือการแก้ปัญหานะสำหรับพืชที่นะเขาขาดธาตุอาหารในดินนั่นเองก็แก้ปัญหาให้ถูกจุดเนาะว่าเราควรใช้อะไรการใช้ปุ๋ยอินปุ๋ยเคมีมากเกินไปเน้นย้ำนะครับว่าไม่ดีแน่นอนครับเพราะว่ามันจะทำให้ดินนั้นเสื่อมสภาพ วิธีการวิธีการที่ดีสุดก็คือการปลูกพืชแบบหมุนเวียนเนาะนะครับจะช่วยได้ดีขึ้นเช่นพอหนูปลูกข้าวเสร็จปุ๊บนะครับชาวนาเนี่ยเขาจะหว่านถั่วเขียวลงไป พูดง่ายๆคือหว่านพืชตระกูลถั่วลงไปลูกนะครับเพราะพืชตระกูลถั่วเนี่ยเขาจะมี แบคทีเรียเมื่อกี้ไรโซเบียมเนี่ยโอเคป่ะนะครับไปตรึงไนโตรเจนจากอากาศลงสู่ดินพอถั่วเขียวออกผลปุ๊บนะเราก็ใช้เครื่องไปดูดเอาถั่วเขียวไปขายเอาถั่วลิสงมาต้มขายอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับนั้นพอเก็บผลผลิตปุ๊บเขาก็จะไถกลบไถกลบปุ๊บเนี่ยก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะครับตอบคู่นี่ไงเห็นไหมปุ๋ยอินทรีย์นะครับเห็นไหมพอเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๊บพืชดินเนี่ยก็มีการถูกปรับปรุง คุณภาพดินด้วยนะเราก็จะเป็นการลดการใช้ปุ๋ยเคมีนะดินเราก็จะมีคุณภาพนะปลูกพืชผักก็ได้ผลผลิตที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้ครับนะครับ นั้นเนื้อหาหมดแล้วนะครับนั้นข้อสอบอ่าฟังดีๆครับนี่ให้รางวัลครับใครที่อยู่จนถึงตอนนี้นะครับเราจะบอกข้อสอบกัน นะครับข้อสอบครับออกไฟล์ชุดนี้ทั้งหมดนะออกไฟล์ชุดนี้ก็คือเห็นไหมปกเนี้ยปกเนี้ยปกนี้เลยที่ครูติ๊กอยู่นะครับนี่เห็นไหมที่ครูติ๊กถูกนะครับเห็นไหมครับโอเคว่าติ๊กถูกนะครับไฟล์นะครับ ตั้งแต่เรื่องแรกๆเลยนะครับก็คือเรื่องของเซลล์ อ่ะกล้องกล้องด้วยนะครับเรื่องกล้องเรื่องเซลล์นะครับเซลล์ไปอ่านคร่าวๆว่าออร์แกเนลอะไรทำหน้าที่อะไรนะครับแล้วก็ไปดูเรื่องของการลำเลียงสารนะครับสารลำเลียงยังไงมีแบบไหนบ้าง osmosis diffusion ออออสโมซิสเป็นการแพร่แบบไหนนะครับไปดูมา การสืบพันธุ์ของพืชไปดูโครงสร้างดอกมาเน้นโครงสร้างดอกไปดูมานักเรียนครับจุดนี้เราเรียนยากเกินไปตรงนี้นะครับครูสอนลึกเกินไปเนาะไม่ต้องอ่านตรงนี้เน้นย้ำไม่ต้องอ่านนะครับโอเคนะครับตรงนี้ไม่ต้องอ่านไม่ออกข้อสอบ หน้านี้ตั้งแต่หน้านี้ ตั้งแต่เรื่องนี้นะ นั่นนี่นะ ไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยเลยนะ ไปเรื่อยๆครับ ถึงตรงนี้เนาะ อันนี้ก็ไม่ออกโอเคว่าการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เพศเมียไม่ออก แต่หนูต้องรู้ครับว่านะครับการได้กันของพืชเนี่ยมันได้กันยังไง ก็คือหน้านี้ต้องรู้ว่ามันได้กันยังไงนะครับหน้านี้ต้องรู้นะ ได้ยังไงใครได้กันบ้าง ใครได้ใครแล้วเปลี่ยนเป็นอะไรอันนี้ต้องรู้จัก นักเรียนไปดูจำนวนโครโมโซมด้วยนะครับว่ามีกี่ N เนาะนะครับกี่ N ไปดูมาด้วยนะครับ ฝากดูจำนวนโครโมโซมด้วยนะครับ ที่ครูเขียนเป็นสีส้มไว้นะครับ ไปดูมาด้วยนะว่ากี่ N นะครับ แล้วก็นะครับไปดูการปฏิสนธิอ่ะเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะนะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงหลังการได้กันนะครับรังไข่เปลี่ยนแปลงเป็นอะไรโอวุ้นเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรอันนี้ไปดูมาด้วยนะครับเห็นไหมเนี่ยขนาดครูออกสอนเอาอีเนี่ยไปออกข้อสอบเนี่ยยังทำได้เลยปวดหัวพูดแล้วก็ได้นะครับอ่ะนะครับไปดูโครงสร้างเมล็ดครับ ดูนะครับว่าโครงสร้างเมล็ดประกอบด้วยอะไรบ้างไปดูครับ ไปดูรูปนี้มา ไปดูรูปนี้มานะครับ ว่าใครเป็นยังไงนะครับ การงอกของเมล็ดใครงอกออกมาก่อนอันดับแรกนะครับ ไปดูมานะครับ ผลนะดูโครงสร้างผลคร่าวๆครับ ไม่ต้องไปดูผลกลุ่มผลเดี่ยวผลรวมนะครับ ไม่ได้ออกข้อสอบนะครับ ผลนี้ไม่ได้ออกข้อสอบนะครับ ห้ามดูนะครับ ไม่ต้องอ่านนะครับโอเคนะครับ ต่อไปนะครับอ่ะจบชุดนี้ครับ แล้วหนูก็ขึ้นสไลด์ตัวนี้ครับ นั้นข้อสอบครูจะออกสองสไลด์ด้วยกันนะครับ ออกสไลด์นี้นะครับ แล้วก็สไลด์เรื่องนี้นะครับ ออกสองเรื่องนะครับ โอเคเนาะกระบวนการสังเคราะห์แสงก็บอกมาแล้วเมื่อกี้ว่าออกอะไรไปบ้าง นั้นอย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราจะทำข้อสอบปลายภาคครูได้ ซึ่งมันง่ายมาก มันง่ายกว่าที่เคยสอบมาทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เก็บคะแนนให้ดีๆนะ อยากให้เกรดสี่ทุกคนครับ โอเคครับ แล้วเราเจอกันวันพุธครับ สวัสดีครับ